วันนี้เราก็จะมาทดสอบตัวโปรแกรมชื่อว่า SFGDemo นะครับ ซึ่งโปรแกรมตัวนี้นะครับจะทำงานควบคู่กับตัว Finger Scanner ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวโปรแกรมตัวนี้นะครับก็สามารถลงทะเบียนลายนิ้วมือนะครับ รวมทั้งตรวจสอบนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือจะ แสดงภาพลายนิ้วมือนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นนะครับที่จะใช้งานโปรแกรมตัวนี้นะครับ เราก็จำเป็นจะต้อง โหลดนะครับตัวโปรแกรมตัวนี้มาก่อน ซึ่งผมก็ได้ทำลิงก์ไว้ให้ดาวน์โหลดนะครับ ซึ่งก็นี่ก็คือตัวโปรแกรมนะครับ ตัวนี้ก็คืออตัวที่ใช้งานคู่กับ Arduino นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งดังนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตการใช้งานตัวโปรแกรมตัวนี้เลยนะครับ ก็คือหลังจากที่เราได้ดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ก็ทีนี้คลายไฟล์นะครับ เราก็จะเข้ามาสู่ตัวโปรแกรมตัวนี้นะครับ ทีนี้ก่อนจะใช้งานนะครับ เรา ดูเรื่องการลายสายของ Arduino นิดนึงก่อนนะครับ เรา ทีนี้นะครับในการใช้งานนะครับก็คือ เราจะทำการอัปเดตนะครับตัว Arduino ให้ โดยใช้ไฟล์แบงค์นะครับ ทำการล้างตัวโปรแกรมที่อยู่ในแฟลชให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ทีนี้เราก็ Arduino ก็พร้อมที่จะทำงานนะครับ เป็น ยู เอส บี นะครับ ยู เอ อาร์ ที Interface ให้กับตัว Finger นะครับ Finger Scanner Module นะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราได้อัปโหลดนะครับ เดี๋ยวผม จะเตรียมนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เตรียม ตัว อุปกรณ์ไว้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูการลายสายนิดนึงนะครับ ก็จะเห็นว่านะครับ ถ้าเราซูมไปใกล้ๆนะครับ ก็จะมีไฟ ห้าโวลต์นะครับ กับ สายกาวนะครับ คือสายสีดำนะครับ ตัวนี้นะครับก็ จะจ่ายไฟจากตัว Arduino นะครับ ไปที่ ตัวของ Finger Scanner นะครับ แล้วก็จะมีสายสีเขียวกับสีขาวนะครับ สีเขียวนะครับ ซึ่งเราก็จะเชื่อมอยู่ตรง ที เอ็กซ์ ของ Arduino นะครับ ซึ่งที่ผมใช้นี้เป็น Arduino Uno นะครับ ผมเคยได้ลองใช้กับตัว Nano นะครับ มันไม่สามารถ ใช้ได้ร่วมกับตัว SFGDemo อันนี้อาจจะเป็นที่ตัว Arduino Nano ผมเองก็ได้นะครับ โอเคครับ ทีนี้ผมก็เลยเอาตัว Uno มาแทนนะครับ ทีนี้ตัว Uno นะครับ ก็ลายสายนะครับ สีเขียวก็จะเป็น ที เอ็กซ์ นะครับ สีขาวก็จะเป็น อาร์ เอ็กซ์ นะครับ โอเคครับ มีแค่นี้เองนะครับ ในการทดสอบการใช้งานตัว Finger Scanner กับตัวโปรแกรม SFGDemo นะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราได้ลายสายเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ เราก็จะมาทำการแฟลชตัว Arduino ก่อนนะครับ ทีนี้ผมก็จะส่งนะครับ ทีนี้มาดูพอร์ตนิดนึงนะครับ พอร์ตตอนนี้ก็คือพอร์ต COM สองนะครับ แล้วก็ผมใช้ Arduino Uno นะครับ ผมก็จะทำการแฟลชไปนะครับ ส่งค่าว่างไปก่อนนะครับ เตรียม Arduino ให้พร้อมนะครับ ทีนี้ ครับหลังจากที่แฟลชไปเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็ได้ได้ตอนนี้ก็คือเราลายสายรออยู่แล้วนะครับ โอเคครับ ทีนี้เราเตรียมตัว Arduino เรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับ มาดูเรื่องของพอร์ตนิดนึงนะครับ พอร์ตนะครับ เดิมนะครับ ถ้าเกิดว่าจะเห็นว่าในโปรแกรมนะครับตัว ตัว SFGDemo ตัวนี้นะครับ ถ้าดูพอร์ตมันนะครับ จะมีแค่ สิบหก นะครับ ดังนั้นเราต้องทำพอร์ตให้ตรงกันนะครับ ให้มีค่าอยู่หนึ่งถึงสิบ ค่า สิบหก นะครับ หรือแต่ผมแนะนำว่าให้ใช้พอร์ตตรงต้นๆนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อะไรประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ทีนี้เดี๋ยวผม ดูนิดนึงนะครับ เดิมถ้าตรงนี้นะครับ ไม่ใช่พอร์ตที่มีค่าต่ำๆนะครับ ที่อยู่ใน range ของมันนะครับ เดิมนะครับ สมมุติว่านะครับ ก็คือตรงนี้สมมุติว่าเดิม เดิมมัน แปดสิบห้า นะครับ เนี่ยเราสามารถมาเปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับทีนี้ นะครับดังนั้นเราก็รู้ที่เปลี่ยนแล้วนะครับ ว่าเราจะเปลี่ยน COM จะเปลี่ยน COM port ยังไงนะครับ หมายเลขพอร์ตให้มันสามารถใช้งานให้กับกับตัว SFGDemo ได้นะครับโอเคครับ ทีนี้ผมจะเปลี่ยนกลับมาเหมือนเดิมครับ ผมก็ไป Property นะครับ เสร็จแล้วผมก็ไป Port Setting ผมไป Advanced นะครับทีนี้ผมก็ไปเลือก COM สอง ซึ่งเป็นพอร์ตที่ว่างนะครับ หรือเราจะพอร์ตอื่นก็ได้นะครับ แต่ถ้าพอร์ตอื่นนะครับ เราต้องดูด้วยนะครับว่ามันจะไม่มีผลกับอุปกรณ์ที่เราใช้อยู่นะครับ งั้นเราควรจะหาพอร์ตว่างๆนะครับ แต่ถ้าเราแน่ใจว่าไอพอร์ตที่มันไม่ว่างเนี่ยนะครับ พอร์ตหนึ่ง พอร์ตสาม พอร์ตสี่อะไรเนี่ย เป็นอุปกรณ์ที่เราไม่ได้ใช้หรือเชื่อมต่ออยู่ตอนนี้นะครับ เราก็ สามารถทับไปได้เลยนะครับ โอเคครับ COM สองนะครับ ทีนี้ผมก็ตั้ง โอเคครับ ตรงนี้เป็น COM สองนะครับ หลังจากที่เราได้เซตพอร์ตเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราได้เซตพอร์ตเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็จะมาเชื่อมต่อตัวโปรแกรมกับตัว Finger Scanner นะครับ ทีนี้นะครับอาจจะผมขอปิดนิดนึงนะครับ ทีนี้ผมก็ไปที่ตัวนี้นะครับ หลังจากที่เราคลายไฟล์มานะครับ เราก็ดับเบิลคลิกตัวนี้ SFGDemo ขึ้นมานะครับ ทีนี้เรามา Open Device นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาที่คอมสองนะครับที่เราได้เชื่อมไว้ โอเคครับ ถ้ามันขึ้นอย่างนี้นะฮะ Open Open Device Success นะครับ ก็จะเห็นมีรายละเอียดนะครับ เป็น Hardware Information ตรงนี้นะครับ ก็แสดงว่าเราเชื่อมได้แล้วนะครับ หลังจากที่เราเชื่อมนะครับ หลังจากที่เราเชื่อมเรามาติ๊กตรงนี้ Preview นะครับสองที่เลยนะครับ จะเห็นว่า address ศูนย์ address หนึ่ง นี่ก็คือ ไอ ดี นะครับที่ ไอ ดี ของลายนิ้วมือที่เราได้ลงลงทะเบียนไว้แล้วนะครับ ซึ่งมีอยู่สองลายนิ้วมือ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะเคลียร์ตัวนี้ออกไปก่อนนะครับ ผมจะกด empty นะครับเพื่อจะล้างลายลายลายนิ้วมือที่มีอยู่ ในตัวของ RAM นะครับ หรือในแฟลชของตัว ตัว finger scanner module ตัวนี้นะครับ โอเคครับ หลังจากนี้ผมเคลียร์ไปเรียบร้อยครับ ทีนี้ผมจะสร้างลายนิ้วมือนะครับ ขึ้นมาผมจะขอเป็นนิ้วก้อยนะครับตรงนี้ผมก็จะเอานิ้วก้อยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องกด enroll ตัวนี้นะครับ และ address ตัวนี้ก็คือ ไอ ดี นั่นเองนะครับ สูงสุดคืออ่าน่าอ่าหนึ่งร้อยหกสิบสองนะครับ ดังนั้นนะครับ อ่าเราก็กำหนด ตัวเลข address ตัวนี้ก็คือเลขศูนย์นะครับ ถ้าเลขศูนย์นั่นคือ ไอ ดี ศูนย์นะครับ จะหนึ่งคือ ไอ ดี หนึ่งโอเค ผมจะลงทะเบียน ไอ ดี ศูนย์ก่อนนะครับ อ่า ทีนี้มันขึ้นว่าอ่าตอนนี้เราเอามือออกนะครับ หลังจากไฟสีเขียวหายไปนะครับ ตอนนี้มันกำลังตรวจสอบนะครับ อ่าตอนนี้จะเห็นว่าอ่าเรามีลายนิ้วมือปรากฏนะครับ ทีนี้มันบอกให้วางลายนิ้วมือเดิมนะครับ อ่าลงไปอีกครั้งนะครับอ่าทีนี้หลังจากไฟสีเขียวดับแล้วก็เอาลายนิ้วมือออกนะครับ รอนิดนึงนะครับ มันกำลังลงทะเบียนอยู่นะครับ อ่าโอเคครับ ตอนนี้มันลงทะเบียนเสร็จมันก็จะขึ้นว่า success to enroll นะครับ ตรงนี้นะครับ จะก็จะเห็นว่าเราจะมี ไอ ดี ศูนย์ขึ้นตรงนี้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการลงทะเบียนนิ้ว นิ้วนางนะครับ ต่อนะครับ โอเคครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลงลงทะเบียน ทีนี้ผมก็จะระบุหมายเลขหนึ่งนะครับอาจจะเป็นสองเป็นสามอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับ โอเค ผมจะระบุหมายเลขหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะลงทะเบียนด้วย นิ้วนางนะครับ รอสักครู่นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดขึ้นไฟสีเขียวแสดงว่ารอรับลายนิ้วมือต่อนะครับ โอเค นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับกำลังลงทะเบียนนะครับ เราต้องลงลายนิ้วมือนะครั้งหนึ่งนะครับ เราต้องลง ลงทะเบียนสองครั้งนะครับสำหรับลายนิ้วมือ ลายนิ้วมือเดิมนะครับ โอเคครับ success to enroll นะครับ ตอนนี้จะเห็นว่าเรามี ไอ ดี ศูนย์และ ไอ ดี หนึ่งนะครับอ่าซึ่ง ไอ ดี ศูนย์ก็คือ ลายนิ้วมือนะครับของนิ้วก้อยนะครับหนึ่งก็คือลายนิ้วมือของนิ้วกลางนั่นเองเออนิ้วนางนะครับ โอเคครับทีนี้หลังจากที่เราลงทะเบียนเสร็จ เดี๋ยวเราจะมาเช็คนิดนึงนะครับว่า ลองจะตรวจสอบลายนิ้วมือนะครับว่ามันทำงานได้ถูกต้องหรือเปล่านะครับ โดยเราเลือกมันก่อนนะครับไปที่ศูนย์นะครับ ถ้าเราต้องการตรวจสอบ นิ้วนิ้วก้อยนะครับเราก็ไปที่ศูนย์นะครับแล้วเรากด match นะครับทีนี้เราลองวางนิ้วก้อยดูนะครับ ถ้าเราดูผลนะครับ เรากำลังตรวจสอบลายนิ้วมือนะครับ อ่า pass ผ่านนะครับถ้ามันขึ้นอย่างนี้ก็แสดงว่า match กับ นิ้วนิ้วก้อยเรานะครับทีนี้เดี๋ยวผมนะครับลองเลือก ไอ ดี ศูนย์นะครับซึ่งเป็น ไอ ดี ของนิ้วก้อยนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ นิ้ว นิ้วชี้นะครับอลองตรวจสอบว่ามัน match ไหมนะครับ อ่า อ่า ครับ นี่รอนิดนึงครับกำลัง transferring นะครับ อ่าทีนี้ปฏิเสธนะครับเห็นไหมครับว่า อ่าหมายเลขศูนย์นี่คือ ไอ ดี ของนิ้วนิ้วก้อยนะครับซึ่งไม่ match กับอ่า นิ้วชี้ที่เราวางไว้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะตรวจสอบนิ้วก้อยอีกทีหนึ่งนะครับอ่าลองกดฟังก์ชัน match ดูนะครับ อ่าโอเคครับ success แล้วก็รอ transferring นิดนึงนะครับ ลองดูผลลัพธ์มันนะครับอ่า pass ผ่านนะครับ ก็แสดงว่า ถูกต้องนะครับเลขศูนย์นี่คือ นิ้วก้อยเรานั่นเองนะครับต่อไปนิ้วนางนะครับอ่าเราลองมาตรวจสอบนิ้วนางดูนะครับอ่าผมกด match นะครับแล้วผมวางนิ้วนางไปนะครับ อ่า กำลัง transferring นะครับที่หนึ่งนะครับ pass ผ่านโอเคครับเลขหนึ่ง เลขหนึ่งนะครับก็คืออ่านิ้วนางเรานะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะลองทดสอบนิ้วอื่นเอานิ้วโป้งนะครับ เอานิ้วโป้งนะครับมาตรวจสอบดูนะครับกับ ไอ ดี หนึ่งนะครับ อ่าเอานิ้วโป้งนะครับมันควรจะขึ้น fail นะครับโอเคครับเราก็เอามือออกนะครับ อ่า deny นะครับปฏิเสธนั่นคือ ไอ ดี หนึ่ง ตัวนี้นะครับไม่ match กับนิ้วโป้งของเรานั่นเองนะครับความจริงแล้วมันก็คือนิ้วนางนะครับดังนั้นเดี๋ยวเราลองวางนิ้วนางอีกทีหนึ่งนะครับอ่า นิ้วนางไปนะครับ หลังจากที่ไฟไฟเขียวมันดับแล้วเอานิ้วออกได้เลยนะครับ โอเคครับกำลัง transferring รอนิดนึงนะครับอ่า pass ผ่านโอเคครับแสดงว่ามันตรวจสอบได้ถูกต้องทำงานถูกต้องหรือโมดูลของเราใช้งานได้นั่นเองนะครับ จริงๆเราก็สามารถมาทดสอบตัว finger scanner module ก่อนก่อนที่จะนำไปเขียนโค้ด Arduino ก็ได้นะครับว่า มันทำงานได้ถูกต้องหรือเปล่านะครับโดยผ่านตัวโปรแกรม SFGDemo นะครับ โอเคครับ ทีนี้จะเห็นว่าเราสามารถมองเห็นลายนิ้วมือด้วยนะครับ และเราก็ยังสามารถที่จะ ลงทะเบียนนะครับ แล้วก็ตรวจสอบลายนิ้วมือตรวจเช็คได้นะครับ และหลังจากนั้นเราสามารถตั้งค่า security อะไรต่างๆนะครับ ซึ่งก็สามารถทำงาน ในตัวของตัว SFGDemo ได้เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ เราก็สามารถดาวน์โหลดตัวลายนิ้วมือตัวนี้ได้นะครับ เราอาจจะไปที่ Capture นะครับ ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ Capture One นะครับ ก็คือเป็นชื่อไฟล์นั่นเองนะครับ เป็นชื่อไฟล์ภาพลายนิ้วมือเรานะครับ ตัวนี้เราก็จะตั้งอาจจะผมตั้งเป็นเลขหนึ่งนะครับทีนี้ผมจะ Capture นะครับ ผมจะ Capture ลายนิ้วมือนะครับ ผมก็จะวางนิ้วก้อยไปนะครับ ทีนี้ รอสักครู่นึงครับ จะมีภาพนิ้วก้อยปรากฏนะครับ ตรงหน้าต่างนะครับ ทีนี้เราก็จะได้ไฟล์ชื่อ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ซึ่งมีนามสกุลนะครับ เป็น bitmap นะครับ แล้วก็จะเก็บไว้ที่ drive C path เราก็กำหนดไว้ตรงนี้ได้ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ drive C นิดนึงนะครับ เราก็จะเข้าไปดูที่ drive C นะครับ ก็ควรจะเห็นไฟล์ชื่อ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง อ่า นี่นะครับ อ่า นี่นะครับ ครับ ก็คือเราก็ สามารถเก็บลายนิ้วมือของเรานะครับ มาไว้ในรูปแบบของ bitmap นะครับ ไฟล์กราฟิกได้นะครับ อ่า โอเคครับ นี่ก็คือการใช้งานของ ตัว SFGDemo นะครับ ซึ่งหลายๆคนที่ เคยนะครับ มีประสบปัญหาในการใช้งานตัว SFGDemo นะครับ ในการเชื่อมต่อกับตัว Arduino นะครับ ก็ขอให้ดูเรื่องพอร์ตนะครับ พอร์ตนะครับที่ใช้งานนะครับ ควรเป็นพอร์ตที่อยู่ใน range นะครับ และถ้าเป็นพอร์ตที่อยู่ range ต้นๆนี้นะครับ ก็จะโอเคมากนะครับ ทีนี้วิอ่าก็เรื่องพอร์ตนะครับสำคัญแล้วก็ทีนี้สำหรับตัว Arduino ที่ใช้นะครับ ก็เกิดว่า แนะนำว่าก็ควรจะเป็น Arduino Uno นะครับ หรืออ่าหรือตัว Mega นะครับ ทีนี้ ก็จากที่ผมได้ทดลองใช้กับตัว Nano แล้วมัน อ่าไม่สามารถทำงานร่วมกับ SFGDemo ได้นั่นเองนะครับ อันนี้ผมก็ไม่อาจจะคิดว่าอาจจะเป็นตัวตัว Nano ของผมเองก็ได้นะครับ ครับ นอกจากตัว Finger Scanner Module ตัวนี้นะครับ จะใช้ SFGDemo ในการลงทะเบียนลายนิ้วมือแล้วนะครับ เรายังสามารถเขียนโค้ด Arduino นะครับ เพื่อทำหน้าที่ในการ จัดเก็บลายนิ้วมือนะครับ รวมทั้งตรวจสอบสแกนนะครับ แล้วก็ลบแก้ไขหรือใดๆก็ตามนะครับ โดยผ่านทางโค้ด Arduino ได้นะครับ ซึ่งก็สามารถมาดูที่คลิปนี้ได้นะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำอธิบายไว้นะครับ ในการทำงานเกี่ยวกับ Enroll Detect แล้วก็ delete นะครับ ตัวนี้นะครับ ครับ ก็ ขอบคุณมากครับ ถ้าหากผมพูดอะไรผิดพลาดก็ขออภัยไว้ในณที่นี้ด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณครับ